สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แมลงสาบเมากระท่อม ใบตองแห้งไม่ไว้หน้าประชาธิปัตย์ ฝันเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล จุรินทร์ วิสัยทัศน์เฉียบ ผลงานเด่น ประชาธิปัตย์ ชูจุรินทร์ เหมาะนั่งนายก เผยวิสัยทัศน์เฉียบ มีมุมมองนำเทคโนโลยีทันสมัยมาใช้ มีผลงานเด่นด้านเศรษฐกิจ นำพาประเทศ ฝ่าฟันวิกฤตได้ ชัยชนะยกเหตุผลประชาธิปัตย์จะกลับเป็นพรรคเกินร้อย เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ย้ำคุณสมบัติจุรินทร์ เป็นนักบริหารรัฐกิจ มืออาชีพ พร้อมเป็นตัวเลือกให้ประชาชน นายปริญญ์ พานิชภักดิ์ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ และหัวหน้าทีมเศรษฐกิจทันสมัย กล่าวว่านายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ มีวิสัยทัศน์ทันสมัยในการบริหารราชการแผ่นดิน เปิดกว้างเสริมทีมคนรุ่นใหม่ เข้าใจเรื่องเศรษฐกิจเป็นอย่างดี บริหารงานเกิดประสิทธิภาพ ทั้งโครงการประกันรายได้ที่ช่วยเหลือเกษตรกรสำเร็จไปด้วยดี และเตรียมเดินหน้าเข้าสู่ปีที่สาม หลังชงเรื่องเข้าครม.ไปแล้ว ให้ดูแลพืชผลห้าชนิด ข้าว ข้าวโพด มันสำปะหลัง ปาล์ม ยางพารา รวม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาท รวมถึงความสามารถในการผลักดันตัวเลขการส่งออกในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขยายตัว สี่สิบสามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นตัวเลขนิวไฮใหม่ที่สูงสุดในรอบ สิบเอ็ด ปีนายปริญญ์กล่าวว่าจากการที่ทีมเศรษฐกิจทันสมัยได้ทำงานร่วมกับนายจุรินทร์ทำให้มั่นใจเรื่องความรู้ความสามารถด้านเศรษฐกิจเป็นอย่างดีที่ได้นำมาปรับใช้ในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดและมีผลงานหลายด้านเป็นเครื่องยืนยันที่สำคัญคือนายจุรินทร์มีมุมมองในการนำเทคโนโลยีทันสมัยมาใช้โดยเฉพาะพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือ อีคอมเมิร์ซ ซึ่งมีกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัล Digital Economy ซึ่งเป็นนโยบายหลักของการพัฒนาประเทศ เช่นเดียวกับประเทศอื่นๆในโลกที่มุ่งสู่ยุคระบบเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล ที่หลอมรวมเทคโนโลยีดิจิทัลให้เข้ากับวิถีชีวิตของผู้คนจากคุณสมบัติและผลงานที่ผ่านมายืนยันได้ว่านายจุรินทร์มีความเหมาะสมที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะจะสามารถนำพาประเทศฝ่าฟันวิกฤตไปได้ โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจของประเทศที่จำเป็นต้องใช้ผู้นำที่มีความรู้ความเข้าใจด้านเศรษฐกิจ มีทีมงานที่ดี มีวิสัยทัศน์ และมีผลงานที่จับต้องได้อย่างเป็นรูปธรรม นายปริญญ์กล่าว ด้านนายชัยชนะ เดชเดโช สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรค ภายหลังจากที่นายนิพนธ์ บุญญามณี รองหัวหน้าพรรค ประกาศว่าจะส่งชื่อของนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ หัวหน้าพรรคเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามของพรรคประชาธิปัตย์ว่า ตนเห็นว่าการที่นายนิพนธ์ประกาศสนับสนุนนายจุรินทร์ให้เป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งนายกในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนั้นถือว่าเป็นการประกาศชัดเจนต่อประชาชนทั้งประเทศว่าถ้าเลือกพรรคประชาธิปัตย์จะได้คนดีมีประสบการณ์ทางการเมืองและการบริหารรัฐกิจมายาวนานอย่างนายจุรินทร์มาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนายชัยชนะกล่าวต่อว่าขณะนี้พรรคประชาธิปัตย์ได้เข้ามาอยู่ในหัวใจของคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้นเพราะเนื่องจากว่าทางพรรคเองก็มีบุคลากรที่เป็นคนรุ่นใหม่หรือที่เรียกว่ายังบลัดพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาเป็นจำนวนมากและได้เปิดโอกาสให้มานั่งทำงานร่วมกับพรรคอย่างสม่ำเสมอรวมทั้งคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ได้พิจารณาแล้วเห็นว่าพรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทยได้ดำเนินการทำการเมืองที่ตรงกับความคิดของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการพรรคที่ทำงานได้อย่างเป็นรูปธรรมการเลือกตั้งในครั้งหน้าพรรคประชาธิปัตย์จะได้สสไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนและจะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งต่อไปและเสนอความคิดเห็นใหม่ๆอย่างหลากหลายไม่ใช่เหมือนกับพรรคการเมืองที่เคยโฆษณาว่าจะเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่แต่สุดท้ายกลับไปใช้วิธีเดิมๆที่คนรุ่นใหม่รังเกียจเป็นการเมืองเก่าจนกระทั่งคนรุ่นใหม่ที่เคยหลงสนับสนุนต่างทยอยถอนตัวมาบ้างแล้วผมเห็นว่านายจุรินทร์มีความพร้อมและเหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะเริ่มทำงานทางการเมืองกับพรรคมาอย่างยาวนานตั้งแต่เป็นยุวพรรคประชาธิปัตย์จนได้เป็นสสสมัยแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และผ่านงานสำคัญสำคัญทั้งในฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารเช่นประธานคณะกรรมการประสานงานทั้งสองฝ่ายวิปรัฐบาลและวิปฝ่ายค้านผ่านการเป็นรัฐมนตรีมาหลายกระทรวงเช่นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ดูแลการท่องเที่ยวและกีฬารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสาธารณสุขและปัจจุบันเป็นรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งถือเป็นนักบริหารรัฐกิจมืออาชีพที่มีประสบการณ์ถึง สามสิบห้า ปีและไม่มีประวัติด่างพร้อยในเรื่องของการทุจริตประพฤติมิชอบนายชัยชนะกล่าวต่อว่าดังนั้นด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ทำให้นายจุรินทร์ถือว่ามีความโดดเด่นที่จะเป็นตัวเลือกของประชาชนในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคขณะนี้ก็ได้เตรียมความพร้อมที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะทำให้พรรคประชาธิปัตย์กลับมาอยู่ในหัวใจของประชาชนและคนรุ่นใหม่โดยมีเป้าหมายว่าสสต้องเกินร้อยและเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งต่อไป ล่าสุดนายอธึกกิต แสวงสุขหรือใบตองแห้ง พิธีกรข่าวช่อง voice tv แสดงความเห็นเกี่ยวกับข่าวดังกล่าว โดยโพสต์ข้อความ Facebook ระบุว่า แมลงสาบเมากระท่อม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด และ Facebook อธึกกิต แสวงสุข อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ